ได้กุ้งมาจ้ะพี่น้อง สิมาผัดใส่ดอกกะหล่ำจ้ะพี่น้อง เตรียมกะหล่ำก่อนจ้ะพี่น้อง ล้างกะหล่ำแล้วจ้ะพี่น้อง ก็สิมาเตรียมผัดจ้า จากกุ้ง ใส่พริกหยวกนำจ้ะพี่น้อง พริกหยวกยายก็เตรียมไว้ เดี๋ยว เตรียมผัดจ้ะพี่น้อง มาผัดกันจ้า มือเดียวเฮ็ดจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่สะดวก กุ้งลงจ้ะพี่น้อง เต็มหม้อบักใหญ่นี่จ้ะพี่น้องเอ้ย กะหล่ำหัวหนึ่ง ผัดใส่กุ้งจ้ะพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำยาย สิผัดแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาเครื่องใส่ก่อน มาปรุงรสจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลนิดนึงจ้ะพี่น้อง มันหอยใส่แล้วจ้ะ เอาน้ำมันหอยมาใส่ให้แหน่ เอาใส่ละติ เอาใส่แล้วก็แล้วไป มันสิเค็ม น้ำปลาเมกาเฟฟเนี่ยอยู่อันข้างโต๊ะกินข้าวน้ำมันเนี่ย ใส่น้ำปลานิดนึง กุ้งตั้ง 17 ตัว วันนี้มันหลาย ผักหลายกว่ากุ้ง กะหล่ำปีมันหัวใหญ่ไง เอาช้อนมาซิมดู รสชาติพอดีแล้ว ชิมเลย แซ่บจ้ะพี่น้อง มาแล้วจ้า ใส่จานจ้ะพี่น้อง บ่ถือกล้องก็บ่เป็นหยังดอก ตักใส่โลด สักสี่ตัวห้าตัวก็พอ เออ นี่จ้ะพี่น้อง เสร็จพอดีจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บคักว่ะ แซ่บจนเลียมือ ฟลิต เออ เอามา เอาไปกินบาดป้าผัดแล้วแล้ว กินโลด เออ เออ เอาไปกินโลดลูก จ้าจ้า มาเด้อพี่น้อง มากินนำยาย ผัดไอ้กะหล่ำปีใส่กุ้ง สู่หลานกิน ลูกหลานบ่ใหญ่ หลานนั่นน้องลูกชายเราอยู่บ้านนี่แหละ หม่องป้าเฮ็ดงานนี่แหละจ้ะพี่น้อง มาเจอจ้า กินนำยายเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ป้าทุเรียนเด้อค่ะ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ